โอเคครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile netease นะครับผมนะไม่ใช่เซิร์ฟนอกเนาะ ก็เป็นการอัปเดตครั้งแรกดีกว่านะครับ อย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ Dead by Daylight Mobile netease เนี่ยมีทั้ง Android แล้วก็ iOS แล้วนะครับผมนะ ก็อันนี้ก็เป็น First Update หรือว่าเป็นการอัปเดตครั้งแรกเลยนะครับผมนะ อัปเดตมาเมื่อ สอง วันที่แล้วนะครับ ผมทำคลิปช้าไปเอ่อวันหนึ่ง ก็ เดี๋ยวผมจะบอกทุกๆอย่างก่อนนะครับ ว่าเราต้องเตรียมพื้นที่ไว้หรือเปล่ามันเหมือนเซิร์ฟนอกไหมมีอัปเดตมานิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวบอกแจ้งเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันก่อนละกันนะครับ โอเคก็นะครับ พอหลังจากอัปเดตแล้วเนี่ยพื้นที่ในตัวเกมนะครับ จะอยู่ที่เอ่อเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ อ่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันละก็ยังประมาณเกือบเกือบสามกิก ตีไว้ว่าสามกิกแล้วกัน แล้วก็พอหลังจากอัปเดตเสร็จนะครับ พอเราเข้าในตัวเกมเนี่ย จะมีให้โหลด patch อีกเล็กน้อยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับผมนะ โอเค คุณผู้ชมน่าจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับผม ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ยังกินพื้นที่น้อยกว่าเซิร์ฟนอกค่อนข้างมากเลยนะครับผมนะ เพราะว่าเซิร์ฟนอกนี่ประมาณสามกิกสี่กิกเลยนะครับ เวลาโหลด patch แล้วก็เดี๋ยวอัปเดตอะไร อัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมแบบขึ้นให้ดูนะครับ ก็ระหว่างขึ้นรูปให้ดูผมจะอ่านไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็ Dead by Daylight Mobile netease นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมนะ ข้อแรกก็คือรายการตัวละครตอนนี้มี สามสิบสอง ตัวละครเข้าสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ข้อ สอง ก็คือแผนที่สมจริงตอนนี้มี หก แผนที่ให้เลือกนะครับ แล้วก็มีเริ่มต้นกิจกรรมต่างๆ ความท้าทายสายหมอก โปรไฟล์หัวใจระทึก และกิจกรรมต่างๆ มาแล้ว ข้อ สี่ คือเริ่มเริ่มต้นซีซั่นใหม่ซีซั่นหนึ่ง เออเขา วันนี้วันที่เท่าไหร่วะแป๊บนึงนะคุณผู้ชม วันนี้หกมัน re-rank ไม่ใช่สิบสามเหมือนเซิร์ฟนอกเหรอวะ re-rank แล้วเหรอ ไม่ใช่วันที่หกหรือต้องวันที่สี่แล้วมั้งนี่อัปเดตอ่ะ อืม มีให้เริ่มซีซั่นใหม่แล้วนะครับผมนะ ข้อห้าก็รางวัลใหญ่รางวัลมือใหม่ รางวัลการเติบโตและรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็คลิปนี้เป็นการอัปเดตครั้งแรก เป็นการทำคลิปอัปเดตของเอ่อครั้งแรกของ Dead by Daylight Mobile netease ผมเลยนะครับผมนะ ก็นี่เวอร์ชันแรกนะ คุณผู้ชมก็รอติดตามไปเวอร์ชันหนึ่งจุดหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดสี่จุดหนึ่งหกแปดหนึ่งแปดสี่ครับเวอร์ชันมันยาวจังวะ <laughs> โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูตัวละครก่อนละกันนะครับ ก็ ตัวละครก็ตอนนี้ก็ เนี่ยมีประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นปะ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบเอ่อเยอะแยะอะไรไปนะครับผมนะ อืม ก็ตัวล่าสุด น่าจะตัวนี้แหละมั้งผมว่านะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของฆาตกรกันบ้างนะฮะ ฆาตกรก็ ล่าสุดเป็น The Trickster มั้งใช่ไหม อัปเดตแก้บั๊กเปล่าไม่รู้รอบนี้เนี่ย ก็ The Trickster นะครับตัวล่าสุด ตั๋วฟรีนี่รับ login ได้ อุ้ย ผมเพิ่งเห็นว่ากระบองมันเรืองแสง อ๋อ ผมปรับภาพ ultra คุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ setting ของผมก่อนนะครับผมนะว่า setting ผมปรับกราฟิกเป็นอ่า ultra จริงๆด้วยนะครับ แล้วก็เปิดลบรอยหยักด้วยนะฮะ นี่เพื่อทำคลิปเลยเนี่ย ปกติจะเปิดต่ำตลอดอยู่ใน stream นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทดลองเล่น Survivor สักหนึ่งตานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คด่านสักครู่นะครับ ในโหมดกำหนดเอง สักครู่นะครับคุณผู้ชมผมแค่จะไปดูอ่าด่านเฉยๆ อ่าใช่มีหกด่านจริงๆนะครับ ตามที่เขาบอกนี่ อันนี้หนึ่งอัน อันนี้สองอัน อันนี้สามอันนี้สี่ อันนี้ห้านะครับด่าน The Nurse อันนี้ก็ด่านไมเคิลนะครับ ก็หกด่านปกติ น่าจะอัปเดตพวกแก้วงแก้บั๊กมาแต่ว่าเขียนเยอะหน่อย ถ้าเซิร์ฟนอกอัปเดตแบบนี้เขาจะเขียนแค่อ่า General Bug Fix ประมาณนี้ครับผมนะเขาจะไม่ได้เขียนอะไรเยอะกว่านี้ ก็นี่เป็นคลิปอัปเดตนะครับเขาไม่ค่อยเขียนอะไรเยอะนะเซิร์ฟนอกคุณผู้ชม บางคนจะมีคำถามว่าเอ้ยพี่ผมโหลดเซิร์ฟ netease ที่พี่รีวิวตอนนี้อยู่เนี่ยทำคลิปอัปเดตอยู่เนี่ยผมจะโหลดเออผมจะโหลดเซิร์ฟนอกได้อีกไหมเซิร์ฟนอกก็โหลดได้ครับมันคนละแอปกันคุณผู้ชมโหลดมาเลย มีใครไปบอกว่าโหลดไม่ได้ไหมเนี่ย ให้คุณผู้ชมถามคำถามกันแปลกๆผมก็ตกใจ มีอะไรก็ถามได้ละกันโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นอ่าลุงบินนะครับผมนะ perk ก็น่าจะตามนี้เลยนะครับผมนะกำลังปั่นเวลลุงบินอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โรงฆ่าสัตว์เน่าเหม็นนะครับอันนี้เป็นตาที่สองนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมเล่นตาแรกไปแล้วตาแรกเหมือนเซิร์ฟนอกเลยคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นที่ผมปรับภาพ ultra แล้วแต่ว่าปกติผมปรับภาพ ultra ไม่เป็นไรเลยนะครับคือเข้ามาเครื่องร้อนแล้วก็กระตุกแบบเซิร์ฟนอกเลยนะครับทั้งที่เครื่องผมไม่เคยเป็นตอนนั้นปรับ ultra ไปแล้วนะครับใน stream ด้วย งงมากตั้งแต่อัปเดตมานะครับอันนี้คือตาที่สองนะครับตาแรกเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนี่ย ผมไปเล่นมากระตุกมากเลยกระตุกแบบเซิร์ฟนอกเลยที่ผมปั่นไฟเสร็จแล้วค้างเครื่องร้อนแบบจีเลยอะ ลินอีกแล้วบอกว่าตาเพิ่งตาแรกก็เพิ่งเจอลินเอง ตัวเดิมปะเนี่ย ผมเพิ่งแรงง่วงเองเจอแบบ แรงแดงกระหน่ำเลยคุณผู้ชม มันน่าจะมากลับกระทืบเครื่องปะโอเคเดี๋ยวลองกระทืบเสร็จก่อน ตึงทุกตาช่วงเช้าเนี่ย คือตาแรกคุณผู้ชมเห็นแล้วปะผมขึ้นรูปให้ดูคุณผู้ชมเห็นปะแรงหนึ่งคุณผู้ชม เกือบขิด ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่านะครับอัปเดตมาเครื่องผมอ่ะผมบอกคุณผู้ชมก่อนเพราะว่าผมทำคลิปผมก็รีวิวบอกไปตามที่เครื่องผมแสดงนะครับ ก็คือเครื่องผมกระตุกแหลกแบบเซิร์ฟนอกที่ผมแบบเคยรีวิวเลยคุณผู้ชมแบบค้างบึบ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 ตอนหมุนกำลังเข้าเกมอย่างเงี้ยมันก็ค้างจึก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 เข้าเกมมาก็เดินกระตุกเลย อันนี้มาตาที่สองก็ดีขึ้นแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นที่ตาแรกเหมือนทุกเซิร์ฟเหมือนเซิร์ฟนอกเลยครับแบบนี้ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นหรือเปล่าลองมาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์นะครับว่าหลังจากอัปเดตแล้วคุณผู้ชมเล่นตาหนึ่งเนี่ยกระตุกแบบผมบ้าตาแรกเลยที่เข้าเกมหลังจากอัปเดตนะครับ มาแชร์กันหน่อยว่าเป็นไหมของผมมาเป็นนะก็คือกระตุก ค้างแบบเซิร์ฟนอกที่ผมเคยเป็นเลย เดี๋ยวรีบปั่นไฟก่อน มาถึงผมก็ เขาเรียกว่าอะไรวะการเชื่อมต่อขาดหาย อุ้ยโอ้โห มันก็ยังเดินมาได้เนาะ อุ้ยไม้ไปไหนอะ ผมไม่ค่อยชอบขี้หน้าตัวนี้เท่าไหร่ซะด้วย ไปยังวะ ขอฮิวก่อนเสียงเจ็บแบบนี้มันจะเล่นง่าย ตาแรกก็เจอลินนะครับผมเพิ่งแรงโง่เองสุ่มเจอแต่แรงแดง survivor ทั้งตี้ที่คุณผู้ชมน่าจะเห็นแรงแล้วใช่ไหม แรงแดงทั้งตี้ฆาตกรแรงหนึ่งคุณผู้ชมคือแบบเฮ้ยผมเพิ่งแรงโง่เองนะ โอ้โหสุ่มผมไปเจอกับพวกแบบโหดๆซะแล้ว มาอีกแล้ว มาหาผมอีกแล้ว ผมไม่ใช่ที่พักพิงนะเนี่ยเฮ้ยโอ้โห หาใครไม่เจอหาผมเนี่ยเจอแน่ๆอะไรกันครับเนี่ย ทำไมผมต้องอยู่กับมันอีกแล้ววันนี้มันไม่ชอบไล่คนอื่นว่าลินชอบตามติดชีวิตผมเนี่ยฆาตกรอะ เฮ้ย โอ้โหเจ็ดสิบสองไม่ทัน เฮ้ยโทเทมไฟป่ะน่ะตรงนั้นน่ะน่าจะใช่นะครับโทเทมไฟแต่ว่าน่าจะทีเดียวล้มว่ะน่าจะไม่คุ้ม ให้เพื่อนปั่นไฟไปแล้วกันได้อยู่ปั่นไปสองเครื่องแล้วเพิ่งโดนคนแรก ปั่นไปเพื่อนปั่นไปเพื่อน เครื่องตัวนั้นก็จะเสร็จละ เดี๋ยวผมไปซ้ำอีกนิดหน่อยก็น่าจะโอเคละ ผมจะลอยคนแรกป่าวะเนี่ย ตาที่แล้วรอดนะครับเจอลินคนเดิมป่าวะไม่รู้เหมือนกันเอ้ยอย่ามาทางนี้ดิไอคนเจ็บอะ เดี๋ยวมันมาหาผมละฆาตกรอะ โทเทมไฟไม่ต้องไประเบิดคุณผู้ชมไม่ใช่รูนนะเป็นระเบิดสุ่มสี่สุ่มห้าเกมพลิกเลย อยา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  อยาอยาระเบิดอย่าระเบิดอย่าระเบิดอย่ามือบอลอยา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  ไม่ใช่ของดีหรอกผมว่าถ้าเป็นของดีค่อยมาระเบิดทีหลัง โอ้ชิบหายเอ้ยเหลือนิดเดียวเพื่อน สวยเลยโดนเสาสองฟรีเลย เอาละเอาละตึงกว่าตาที่แล้วอีกทำไมเจอแต่ลินวันนี้น่าจะแรงหนึ่งอ่ะคนนี้ดูจากทรงแล้ว ผมโดนเสาสองแล้วว่ะไม่รอดแล้วว่ะผมว่าดูจากทรงแล้วผมรอดยากแล้ว เหลืออีกกระจิตเดียวเอง เอาล่ะได้เวลาซวยแล้วครับผมนะ เกมนี้จะจบยังไงวะเนี่ย มาช่วยดีๆเนี่ยขอบอลรถไทม์ด้วยมีป่ะมันมีป่ะวะต้นเกมผมไม่ได้ดูด้วยป่ะ ชิบหายแล้วไม่มีนะมึงเอ้ยตายแน่กูไปละ ผมไปก่อนละอันตรายแล้วคุณผู้ชม ถ้ามันมาแถวนี้คือผมตายแล้วคุณผู้ชมไม่รอดแน่ผมจู๊ตัวนี้ไม่เป็นด้วย ยิวด่วนเลย ล้มกันเป็นผักบอกเลยเจอตัวเนี้ยตายให้แล้วก็อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมผมรอดบุดบิดเลยตายให้แล้วอะ ลุกเองช่วยชีวิตเลยนี่เห็นไหมไปแล้วหนึ่งคน เครื่องปั่นไฟเหลือเท่าเหลือเท่าแมตช์เมื่อกี้เลยแต่ว่าผมไม่ได้อัดมานะเพราะว่ามันกระตุกเกิน โอเคโอเคโอเค ปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เจ็บเนี่ย ต้องรีบไปหาปั่นอีกหลายเครื่องเลยสองเครื่องเลย อยู่ตรงกลางบ้านอันนึงอุ้ยมันมาหาผมแล้วว่ะไม่ไม่เพื่อนเราเพื่อนเราโอเคสวย เราไม่มีเวลาไปตะเวนหาเพื่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้เราต้องปั่นไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวไอ้นี่ล้มเดี๋ยวผมไปช่วยเพราะผมมี Borrowed Time ระหว่างรอเพื่อนจู๊ไปก็ปั่นไฟไปนะครับผมนะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้จริงๆ เจอฆาตกรเก่งคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับเราก็ทำเท่าที่เราทำได้คุณผู้ชมจู๊ไปปั่นไฟช่วยเพื่อนเดี๋ยวแต้มแรงไม่ลดหรอกครับถ้าเราทำอ่ะถ้าเรามัวแต่กลัวฆาตกรปั่นไฟยับไม่ช่วยเพื่อนอย่างเงี้ยตายแน่ครับแรงลดด้วย คือการที่เราตายในแรงเนี่ยก็ไม่หมายความว่าเราจะแรงลดเสมอไปนะครับแรงเราก็เพิ่มได้คุณผู้ชมผมทำให้ดูใน stream เยอะเยอะมากๆเลยนะ อุ้ยเพื่อนเราจุกเอาเรื่องอยู่นะ ฆาตกรไปไหนแล้วไม่รู้โอเคเครื่องนี้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เหลืออีกเครื่องเดียว เพื่อนเราจุกเอาเรื่องนะเนี่ย อุ้ยเข้าตู้เหรอ โอเคเดี๋ยวผมบอกก่อนว่าผมจะไปช่วยเอง มันจะมาทางผมหรือเปล่า มีเครื่องตรงนั้นจะเสร็จแต่ว่าปั่นเครื่องนี้เสร็จไปเลย มันมาตรงนี้ก็เกือบถึงผมพอดีถ้ามันเฟดมานะ เข้าล็อกนี้ดีกว่า เฮ้ยมันแคมป์อ่ะ อยู่ทันปะวะ โอ้โหมึงรีบเกินเพื่อนมันมาแล้วนะ ผมต้องโดนยอมตีทีหนึ่งอุ้ยมันตีไม่โดน ผมมี Borrowed Time นะ แต่ห้ามช่วยพลาดเท่านั้นแหละ อุ้ยผมตายแล้วได้เท่านี้แหละเพื่อน เทรดให้สุดๆได้เท่านี้แหละอุ้ยใครไประเบิดโทเทมมาน่ะมือบอลซะเราอะโอ้โหมือบอลซะด้วย นี่น่าจะไม่ลดแหละผมว่านะ สรุปลดฮะฮาเลยแรงอะ ผมว่าน่าจะบวกศูนย์ น่าจะนะบวกศูนย์ไม่น่าลบหนึ่งมั้ง หรือถ้าพีคหน่อยอาจจะลบหนึ่งไปเลยนะครับผมนะก็รอลุ้น ถูกบูชายันนะฮะอ่าบวกศูนย์เห็นไหมคุณผู้ชม นั่นไงกูว่าละฆาตกรแรงหนึ่งอะไอ้ห่า กูแรงม่วงในสุ่มเจอแต่แรงแดงอยู่ตลอดเลย โอเคโอเคครับผมก็น่าจะประมาณนี้ตายแล้วรอดตานี้ไม่รอดนะครับ <laughs> ก็อัปเดตครั้งใหม่ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับเอ่อ Dead by Daylight Mobile NetEase นะครับผมนะ ก็เป็นไงกันบ้างคุณผู้ชมชอบกันบ้างหรือเปล่า ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกเลยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันครับ